คำศัพท์ที่คนญี่ปุ่นออกเสียงผิดบ่อยๆ ขาว ขาว ชิโรย ข้าว ข่าว ข้าว ขาว ขาว ข้าว ข่าว ข้าว ขาว ขาว เด็กคนนี้ขาวมาก เด็กคนนี้ขาวมาก ข้าว ข้าว ごはんข้าว ข่าว ข้าว ข้าว กินข้าวเยอะมากวันนี้ กินข้าวเยอะมากวันนี้今日はいっぱいご飯食べました。ข่าว ข่าว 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 ช่วงนี้มีแต่ข่าวไม่ดี ช่วงนี้มีแต่ข่าวไม่ดี อีกครั้งนะคะ ขาว ขาว ข้าว ข้าว ข่าว ข่าว เข้าใจไหมคะ ยากนิดหน่อยฝึกบ่อยๆ พูดได้แน่นอนนะคะ